ตอนนี้เราเห็นไอเดนิสเข้ามาแล้วเนาะ
โอ้
Hello brother, how are you?
สบายดี Terry Laos Tour
เอ่อ Lao Ocean
แม่นแล้ว
YouTube YouTuber เอ่อ YouTube เอ่อ Lao Ocean
สบายดี
<laughs> สบายดีอ้าย
โอ้สบายดี
อันนี้ก็ YouTube เอ่อบ่าวคำบ่าวคำหวะ
โอ้สวัสดีเด้อ เมาคำพาเที่ยว
ยูทูบเบอร์บ่
บ่าวคำพาเที่ยว
พาเลาะ
มียูทูบเบอร์หลายบ่
หลายอ้ายยังอีกบ่าวคำอีกครับบ่าวคำหนึ่งสิมา
โอ้ ก็จะมีแล้ว
อีกคำหนึ่ง
นี่แม่นไอเอกคนหลงทาง
สบายดี
เอกคนเดินทาง
หลงแน่ ลงไปลงมาอยู่
เดินไปเดินมาจนหลงทางแล้ว
เอกคนเดินทางเนาะ เอกคนเดินทางหน่อย
เออ เอกคนเดินทางครับ
แล้วก็มีเอกคนหลงทาง
อืม
สองร่างในตัวเดียวกัน
ข้อยเข้าเบิ่งอันตอนเจ้านั่งรถรถทัวร์มานะเว้าเรื่องการอันทำพิธีการ
เออ
อันทำพาสปอร์ตผ่านด่านน่ะนะ
อืม
<laughs> ข้อยก็นั่งฟังเพลินไปทำงานไป
มา
<laughs> เออ
มันว่าเด็กเด็กน้อยบ่เคยเข้ามาไทยหั้นนะ
ก็น่าฟังอยู่
อืม
แล้วมันถือรถตู้พาสปอร์ตเอาไปให้รถตู้บ่จำแล้วว่าเฮ็ดคลิปด่าตมลาวว่าดอตมลาวรีดไถตัวมันเองบ่ฮู้ความ
Uh, How are you?
I'm good.
Uh,
Yeah.
how's your trip to uh, Cambodia?
Siem Reap, Cam- Cambodia is fun.
Cambodia.
It's fun.
Fun.
Yeah, it's beautiful. Siem Reap is beautiful.
Oh,
Yeah. Big, big city.
great.
Bigger than Vientiane.
I I watch uh, your uh, clip video. You put your feet
โอเชียนลาวสหรี
Oh yeah.
uh, to the fish
ยังสี่ห้าคนก่อน
In the fish, I
fishes <laughs> on on the water.
I did the fish um foot massage.
แม่นแม่งาม
Mm.
Yeah, it's ticklish.
แม่ งาม
You, you have to pay.
ภาษาลาวว่าจังไดกระเดียม
โฆษณาตลอดเลยวันนี้
บ่แม่น ticklish ว่าจังไดภาษาลาวเอ่อ
<laughs> เอิ้นแนวใดเอิ้นแนวใด
ภาษาลาวว่าจังไดเอิ้นจังไดวะ
เดียมหวะ
เดียมเดียมอ่า
กระเดียมอ่ะ
ไอ้
กระเดียม
อันเราเอาเราเอาตีนลงไปแช่น้ำแล้วให้ปลา
อ๋อกระเดียมกระเดียม
กัดเหรอบ่
กระเดียมเนาะภาษา
กระเดียม
กระ
ลาว
เขาฮ้องว่าอีหยังว่าภาษาอังกฤษ
เดียม
เอ่อ ticklish
How how much
tickle หมายว่ากระเดียม but ticklish หมายว่าเวลาเรา
เออ
Ticklish
รู้สึกอันนั้น
เออเออ
รู้สึก
กระเดียมกระเดียมโอ้กระเดียมแท้เลยว่าสามดอน
กระเดียม
อ๋อ three dollars
สามดอนแล้วสามารถนั่งอยู่หั่นเบิดมื้อก็ได้
เบิดมื้อเลย
แต่ว่าอันนี้สองนาทีก็พอ
แต่ว่าแต่ว่าอ้ายบ่เอาเบิดมื้อแม่นบ่ <laughs> บ่บ่อยากได้กำไรเนาะ
แต่จะสับสน
อันนี้แม่น
กระเดียมใช่กระเดียม
กับอันนั้น
YouTube
ว่า
ช่อง Lao Ocean
สั้นบ่สั้น
แต่ว่าชื่อ ไอ Dennis เนาะ
ไอ้โกโป
ชื่อ Dennis
When will you back to U S A?
I go back Jan in January.
In Jan.
อ๋อมันบ่กันสั้นอยู่แล้ว
January.
Ah,
บอกกัน
บ่กัน
One one and a half more months.
ตอบตื่นแล้วไปอ่ะ
I I'm
good time, good time in Laos.
ลองแล้วมันบ่กัน
oh really good time.
Uh, <laughs> very good time.
Yeah, so much
บ่มันบ่กัน
so much fun and relaxing.
เวลาขับมอไซค์
This is our second time meet.
That's right.
Uh,
อันอันนี้
the
Yeah, second time.
ผม
first time in iTech
เอาอาศัยเอา
เต้นเต้น
Yeah, that's
uh, when we have dinner together.
first time.
เอาอาศัยเบิ่ง
Yeah, yeah.
Today is good chance to meet uh, many many YouTuber.
บ่อยากให้ เบิ่ง
Good.
This is very famous YouTuber from Thailand.
สบายดี
คนไทยเนาะคนไทย
ลาวลาวมาลาวทุกมื้อ
ไอเอกไอเอก
ກຳລັງຊິແປງເປັນເປັນຄົนลาวแล้ว
เอกคนเดินทางแล้วก็เอกคนหลงทาง
ຊື່ຫຍັງ
มีสองสำรอง
เอก
เอกเนาะ
ชื่อไอเอก
น้องอ้ายบอกคือน้องอ้ายบอกประมาณเดียวกันที่พวกเขาเนาะชื่อชื่อเดนิส
เดนิส
เดนิส
มาจากอเมริกา
มาจากจากอเมริกา
รัฐได้ไอ้
รัฐวอชิงตัน State
วอชิงตัน
วอชิงตัน State เมืองบ่แม่น
Washington State
ดี ซีแล้วล่ะ ดี ซี มันเมืองเอกวอชิงตัน State
เราคำมา
อยู่เมืองซีแอตเทิล
โอเซียโต
ซีแอตเทิลเมืองที่ว่า Boeing กับ Microsoft
คือซีแอตเทิล
เออ
เป็นเมืองเอก
วอชิงตัน
ดีซีมันอยู่ติดกับนิวยอร์ก
น้องน้องเดชื่อหยัง
คำได้
ไปลินไซสบายดี Pailinsai
Pailinsai สบายดีสบายดี
Pailinsai
อ่า
Pailinsai
Pailinsai
ม่วนหลายชื่อซ่อง
สบายดี
Pailinsai
ข่อยข่อยถามเจ้าว่า Pailinsai นะ
นั่นก็ไปลิน
อันนี้แมัน Pailinsai เนาะ Pailinsai
สิได้ได้นะมันไผก็อ่าหมอนั้น
ประดับดินเหรอ
ประดับดิน
Where is ประดับดิน
ประดับดินบนเรา
In Vientiane
ภูหินพาที่ใส่
Not sure, maybe in Southern of Laos. Southern.
บ่ได้บ่ได้แชทหาเรา
ผมเป็นสวรรณเขต ตอนนี้อยู่อัตตปือ
อัตตปือบ่
ตอนนี้อัตต
โอ้บ่บ่มาหลินบุญทันหลวงเสยเนาะ
โอ้ปีกายเนี่ยเรานอนอีกเลยบ่จ๊ะเห็นทุกมื้อ
บ่ว่า ข่อยก็มาทุกมื้อเว้นเจ้านะ
ปีกายเนี่ยเขาบริษัทดูดันบันได
ว่า บ่เฮาบ่รู้จักกันปีกาย น่าจะน่าจะย่างสวนกันอยู่แต่บ่รู้จักกัน
ปีกายเขาไม่ได้เลย
ว่าจะตะวีดในเทอแรกนี่
มื้อนี้โอกาสดีเนาะมาพ้อกับหมู่ครูหลายคนกับอ้ายกับหมู่ครูยูทูบเบอร์นำกันนี่ไอเดนิสอ่าบอกข้ามบอกซื้อซื้อซื้อแท้
เออซื้อแท้
ซื้อคำคำซื้อคำเจ้าก็คำเนาะ
คำ
แต่ว่าคำเวียงจันทน์
จริงๆนี่คำบวนเอิ้นว่าคำตุ้ย
เออคำตื้อ
ไส้
คำตุ้ยมันคำตื้อ
เป็นซองซองแบบเป็นไส้เนาะเป็นซื้อเป็นคำ
ซื้อก่อน ดี เค มันอย่างกับซันยู
ดี เค ดี เค เอ่อย่อมาจากดวงคำ
โอ้
ซื้อเป็น
เป็นคนเป็นคนหลวงพระบางเหรอ
คนหลวงพระบาง
มันเป็นคนบ้านบ้านเดียวกับกันกับประดับดิน
อ่านั่นมันเดี๋ยว
ไปหลวงพระบาง
แต่ว่าเราจะง่ายดีอยู่
ไทยพาเที่ยว
แม่น
เลยเลยเมืองงา
แต่ว่าเออเนาะมันเห็นเป็นเด้งขึ้นมาเป็นเอ่อมันมีอ่า number ของ message อะนะก็เลยว่าคลิกไปเบิ่งแล้วมันมี message request ก็เลยไปคลิกเบิ่งแล้วเห็น
นั่นแหละนะมันเชื่อมันเชื่อมันเป็น message request มันเชื่อไปแชทเนาะ
แน่แน่เพราะว่าเป็นเฮายังบ่ accept เป็นเป็น
ยังบ่ทันเป็นโมกัน
เออเป็นหมู่มันจะ
โทรโทรก็บ่ได้เด้เนาะได้แต่ขอความอย่างเดียวเนาะแต่ว่ายังบ่เป็นเพื่อนกันเนาะ
คันว่าเฮาเป็นเพื่อนมันจะเด้งไปอยู่อะ
มันข้ามสแปมดิมันจะข้าม
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
กับกองข้อความลับ
แม่น
แม่น
เออขอความลับ
โอ้ยบ่เห็น
บ่เห็น
message request แม่นจะว่า
แม่น
เออแมน
เออแชทนี่ก็เห็นง่ายอยู่มันมีหลายบอลมี WhatsApp
ตอนนี้เฮามาเลาะงานบุญ โอ้เขาเจ้าเริ่มขายเลยได้นี่นะ เอ็มมันนี่ โอ้ขายซิมเหรอ
พาสปอร์ต
โอ้ ตั้งแพ็กเกจเขาเบิ่งตามนี้เลยบ่
โดย
ซิมเท่าใดนี่
อันสิบห้าพันเจ้า
โอ้ลืมลืมถืออันบัตรมาลงทะเบียนเนาะต้องลงทะเบียนหวะ
แม่นลงทะเบียนแล้วจึงใส่ได้
อ้าวลืมถือบัตร
มุกเดียวขนาดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมืออื่นถือบัตรมาแล้วมาซื้อ
ทะเบียนหัวใจ
นะ
แล้วมือของของไอมันเป็นของเราทุกคนเราคมมือเอาพาสปอร์ตมา
ไอเอกเนาะไอเอกจะซื้อบัตร <laughs> ซื้อหยังจากสิได้หมวกนี่
เติมเงิน
เติมเงินหลายปานไหน
ห้าสิบพันเจ้า
หาสิพันก็ได้
เติมเลยนี่
โอ้
ใช้เบอร์หลักเจ็ด
ลักหกลักห้า
ได้แต่เบอร์หลักเจ็ด
ว่าคันโฮมนี่เดส
อันเติมเงินแสนเซา
แล้วได้คันโฮม
แม่นได้เบอร์เบอร์หนึ่ง
อ๋อ
แถมเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
เสื้อนี่เด้
เสื้อแสนห้าเสื้อแสนห้าอันนี้
อันนี้เป็นกระเป๋า
กระเป๋า
ฮะใส่กระเป๋า เออ เดี๋ยวขอยืม
ตัวนี้เติม
ขอยืมขอยืมไปใส่ก่อนแหละมือนจะมาเติมได้ปะ
เอาเบอร์น้องนี่
อันนี้ห้าน T plus T plus นี่คือเบอร์ลักเจ็ดเนาะเออเปิดจนฮอดวันที่สิบเจ็ดผลบ่เปิดงานเปิดห้านเนี่ยเออยังมีเวลามาอยู่เนาะเออแพ็กเกจมันนี่เฮาเบิ่งตามนี่เลยบ่วิธีตั้งแพ็กเกจ สปีดสปีดเน็ตนี่มีหลายปานใดสปีดเน็ต
สี่จุดห้า G
อ่าจักจักเมกต่ออันนั้นนะ
สิบพัน
ฮะ
สิบพันอันได้สิบเมกได้หกมื้อ
อ๋อหวะ
แม่นโทรเอาหัวเข้าก็ได้
เป็นอันอันเดียวกับของอัน M Phone บอกคือว่าใส่เติมบัตรแม่นหวะอ๋อโอเค โอเค มื้อหน้าถือบัตรมาเติมมามามาซื้อซิมก่อน ลงทะเบียนเลยเนาะขอบใจเด้ออืม
ซื้อ
ไอเดนิส
บัตรซิมหันซื้อ
อ่าบ่ได้ถือบัตรมาต้องลงทะเบียนก่อนได้ไอ้
อ๋อแม่นว่ะ
ต้องลงทะเบียน
ซื้อไว้ก่อนจะได้นะ
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นยังมาอยู่
เป็นเป็นเป็นรอตลอดไอ้นี่นะ ไปกันอีกสามสี่คน
Pailinsai
ทำเสื้อซ่องเจ้าอันเอ่อว่าอีกคนนึงเยอะ
ซ่องเปล่า
พากันมาหล่อเนาะแถวนี้ยังบ่ทันได้เปิดห้างเนี่ยห้างซัมซุงห้าง Oppo อีเทียยังนี่
คนใจจอยแบบนั้นนะ
Plus
นะก็ไปใส่แล้วเนี่ยมีแต่ผู้สาวงานก็ไปใส่แล้วเนี่ย
นี่มันนี่เลย
มาเตือน
โอนทางเสียวัด
โอ้โห คนคนละโซนที่เนาะ
แต่ว่ามือซ้อยนี่ไปที่ไอเต็กเขาเจ้าแนะนำว่าเราต้องได้เติมบัตรเดี๋ยวบอก
สาวลาวโทรคมนั่นเด้อ
กุ้มโดดมาเป็นตอนนี้
สาวลาวโทรคม
ค่ำเลยเนาะท่านผู้ชมแต่ว่ารถเที่ยวทางนี่ยังหลายขนาดเลย ยังบ่ทันเข้าไปฮอดข้างในงานเลย หากะพากันออกจากร้าน
ไปไปไปต่อรถไฟเนาะ
อ่า โจมาเมื่อกี้นี้ มื้อนี้แม่นมื้อก่อนเปิดงานบุญอย่างเป็นทางการเนาะพากันมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ แต่ละร้านเนาะกำลังเปิด กำลังเปิดกำลังเริ่มขายนี่ ร้านขายน้ำขายหยังเนี่ยกำลังเปิดเลย คนหลายกว่าเมื่อวานนี่หลายนี่ โอ้เจ๊อึมอีกแล้วเนี่ย อันนี้บริเวณหน้างานหน้าทางเข้าเนาะ ยังบ่แล้วยังมีการอันนั้นอยู่ เจ๊อึม
ชานมเย็นดี
น้ำหยังน้ำหยังอันนี้
ร้านเราจะมีฮักชานมเจ้า
ชานมเนาะ
โดยมันจะมีเผือกหอมนม น้ำลิ้นจี่ชาเขียวน้ำผึ้งชานมไต้หวัน
ตัวได้ลิ้นจี่ ตัวได้ชาเขียวน้ำผึ้ง
ตัวนี้มันชาเขียวน้ำผึ้งเจ้า
อ๋อซีมเนาะเนี่ยให้ซีมเนาะ
โดย ซิมฟรีได้
ซีมฟรีซีมฟรี
โดยขอบใจเด้อ
ขายใส่นี่วางใส่
เดี๋ยวเขาจะ
ใจขอบใจ เจ๊อึมหน่อยเนาะ โอ้ร้านขายน้ำมันเครื่อง คนหลายๆ
ซิมฟรีบอซิมฟรีบอเจ้าบ่ซื้อบ่เป็นหยังซิมได้เด้อ
คนเริ่มหลายแล้ว มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะคนเริ่มหลายแล้วมื้ออื่นยี่สิบสามเป็นมื้อเปิดงานแท้คนแฮ่งสิหลายนี่นะ พิลึกพิลึก ได้ยินข่าวว่ามีรถรับใช้รถอันน่ะนั่นเนาะ ฟรีขี่ฟรีเนาะรถก๊อกๆ ย่างมานี่จักหน่อย แถวนี้ขายเสื้อผ้า อันนี้บริเวณอ้อมรอบตลาดขายของกินสุกเนาะโอ้ทางนั้น Best Telecom ลาบเลยเนาะ Best Telecom <laughs> ลาบแต่ปีกายมึงเข้ามาเข้าด้านนี้โอ้รถหลายนะเส้นนี้รถติดหลาย Happy Music Zone Lao Food Festival นี่เนาะเข้ามาด้านในหาทีมงานก่อน ทีมงานเข้ามาในก่อนเลยจังหน่อยเมื่อกี้นี่เอามาเลาะโอ้อยู่นี่ฝากรถจักรนะโอ้โอ้เสียงเพลงมาแล้วโอ้มีวงดนตรีใหญ่มาอยู่นี่โอ้มีวงดนตรีใหญ่เลยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มคึกคืนแล้วอยู่ที่งานบุญธาตุหลวงท่านผู้ชมอยู่ในวันที่ยี่สิบสองคนเริ่มมาหลายอันนี้ตลาดกลางคืนเนาะตลาดขายอาหาร ตลาดของกินสุกกลางคืนธาตุหลวงเนาะปลาตัวคนหลายขนาดปกติอยู่เนี่ยคนก็หลายอยู่แหล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีใกล้มื้อบุญแน่คนแฮ่งหลายตื่มเนาะแล้วมารอทางนี้อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
แชร์กัน
ป้าไอเดนิสกับเอ่อ Pailinsai เพิ่นจัดมาอย่างหนักเลย
เออ
ข้าวเหนียวปิ้งไก่ <laughs> ข้าวเหนียวปิ้งไก่
ของดีทั้งนั้น
พอสปอนเซอร์พี่นะ
สปอนเซอร์เอ็มร้อย
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หรือกระทิงแดง
ลาวโอเชียนซื้อเบียร์อยู่ใส่วะมีซื้อเบียร์อยู่ใส่
<laughs> โอ้น่าจะแถวนี้แหละเนาะ
ปลิ้นใส่
เบียร์เบียร์เบียร์
ซื้อเบียร์อยู่ใส่
ไอ้กำลังกินข้าว
แซ่บ
<laughs> แซ่บบ่ไอ้
แซ่บลูกชิ้นแซ่บเด้
กินหยังกินหยัง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนาะ
เออ มันบ่มีแป้งเด้
เฮาเฮาอยู่ที่ตลาดของกินสุกใกล้ๆกับอันบ่อนจัดงานบุญธาตุหลวงนั่นแหละท่านผู้ชมยังบ่ทันได้เข้าไปข้างในซ้ำนี่
กินรถเด้อ
โอ้อยู่นี่ก็คึกคืนแหละม่วนแล้วนี่แต่ว่าเสียงเพลงค่อนข้างดังจักหน่อย
เฮ็ด shorts นี่ลิ้นใส่ขอถ่ายอันนี้ให้เฮ็ด shorts ถ่ายอ่าถ่ายกิน
ป้าโตอาหารเพิ่น
ฮ้อนอยู่
บ่ได้เปิดแฟลชเลยเนาะเอามันมืดแล้วเขาในปิ้งไก่ปิ้งตับไส้กรอกไส้อั่ว
อ่า เดี๋ยวมาเดี๋ยว ข้าวเหนียวกับตับไก่
ข้าวเหนียวตับไก่ <laughs> โอ้สุดยอดเลย
สุดยอด อร่อยมาก
<laughs> แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บ
Tasty.
Very tasty.
แซ่บบ่
แซ่บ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 
แซ่บแซ่บ
เบิ่งคนกับฮู้นี่นะแซ่บแล้วนี่นะ
<laughs>
บ่กล้าเข้าไปในเพราะว่า อีหยัง ไม่อย่างว่าแสนเจ็ดอย่างจักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
เห็นเขาเอาลง
<laughs>
ผู้สั่งแนวอะไรมันมีอย่างแด่สนะ เบียร์ป่ะ ลูกซีนคำเจ้าจะกินบ่ลูกซีนเนี่ยเจ้ากินบ่เฮ็ดประเภทลูกซีน
แล้วแต่อ้ายเลย
ร้านนี้ขายดีขนาดเลย ขายน้ำเนาะ ร้านขายน้ำเจ๊อึ้ม เขายังสิเข้าไปในอยู่เนาะท่านผู้ชมแต่ว่า พากันไปนั่งกินข้าวอยู่แถว ร้านขายอันแถวตลาดขายของกินสุกนี่นะ อันนี้แถวแคมทาง ปีกายนี่มีแต่ร้านขายเครื่องทั่วไปเต็มปีนี้ก็มีกันแต่ว่าเพิ่นจัดเป็นระเบียบเลย ขายเครื่องทั่วไปคือกันเนาะ คิดว่าจะ ขายเฉพาะเครื่องอะไร หัตถกรรมอิหยังต่างๆอะนะบ่แม่นเนาะ ก็มีร้านค้าทั่วไปกันแต่ว่าเพิ่น ฮุกเป็นระเบียบเนาะสวยงาม เพื่อให้คนมาเช่าหั้นแหละคือสิแม่น มาฝากรถอยู่นี่เนาะสิบห้าพันกีบค่าฝากรถจักร เพื่อความปลอดภัยเนาะมาฝากดีกว่า จอดตัวที่คนหลายสิบ่รู้ว่า ไผเป็นไผเนาะ อยู่วัดอันนี้นะวัด รถใหญ่ก็มาฝากได้อยู่นี่เนาะ วัดหนองบอน ไปหาทีมงานต่อเฮาบัดนี้ รถจักรรถใหญ่ก็ยังเที่ยวคือเก่าเนาะ วันที่ยี่สิบสองคนเริ่มหลายแล้วนะ หลายเนาะ คนมักมาหลิ้นมาเที่ยวหลายบุญประเทศลาวอันนี้ถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวได้นี่ บุญธาตุหลวงนี่
ต้องลิ้นแบบว่าหมู่บ้านชายแดนใช่นะโอเคเขาว่า
แม่เนี่ยเจ้าชายแดนโอเค
ชายแดนโอเค
ชายแดนนี่เล่นชายแดนเลยขี่รถจักรไปชายแดนเนี่ยเว้าเว้าเว้าในดำนี่เขาเว้าได้อยู่แล้ว มันจะสำเนียงเดียวกัน คนลาวกับเบิ้งลาวนอกกับเบิ้ง